สวัสดีครับชาว Seeker ทุกท่านนะครับห่างหายไปนานกับ SEEK UNBOX นะครับวันนี้อยู่กับผมก้อง SEEK นะครับวันนี้เราอยู่กับแบรนด์รองเท้าที่มีอายุอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอนกับ Vans Off the Wall นะครับ Vans Style เจ็ดสิบสาม ดี เอ็กซ์ Anaheim Factory นะครับ ประวัติของเจ้า Style เจ็ดสิบสาม ดี เอ็กซ์ Anaheim Factory นะครับ มีนามสกุลว่า Anaheim Factory เนี่ยมันไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะว่าคอลเลกชันนี้นะครับเป็นการหยิบเอารุ่นที่เคยผลิตมาในยุค หกสิบ เจ็ดสิบ กลับมาผลิตใหม่อีกครั้ง หรือเรียกได้ว่ารุ่น Repro นั่นเองนะครับ จริงๆ โรงงานดั้งเดิมของ Vans นะครับก็คือชื่อว่า Anaheim Factory นั่นเองจะตั้งอยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะครับรัฐ Anaheim อาจจะฟังดูแล้วธรรมดาสำหรับคนทั่วไปนะครับแต่ว่าสำหรับชาวสเก็ตบอร์ดนี้เมืองนี้มีความหมายมากนะครับเพราะว่าเมืองนี้เป็นจุดเริ่มต้น Vans Off the Wall รุ่นที่ออกมาในแพ็คนี้ก็จะตั้งชื่อตามรุ่นในยุคนั้นเช่นกันนะครับ จะใช้เป็นตัวเลขบล็อกต่างๆ อย่างสไตล์สามสิบหก ก็จะเป็น Old School สไตล์สี่สิบสี่ ก็จะเป็น Authentic นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะเป็น เจ็ดสิบสาม ดี เอ็กซ์ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะของรุ่นนี้นั่นเองครับ ทีนี้เรามาดู close up กันใกล้ๆชัดๆว่าการออกแบบของรุ่นนี้แล้วก็วัสดุที่ใช้ของรุ่นนี้นั้นมีอะไรกันบ้างนะครับ จะเห็นได้จากรูปทรงรองเท้านะครับ เป็นทรงรองเท้าข้อต่ำที่พิเศษสุดๆ นั่นก็คือมาพร้อมกับวัสดุที่เป็นแบบลูกฟูกนะครับ มีความทนทานแล้วก็ยืดหยุ่นสูง สามารถเพิ่ม texture ให้กับการแต่งตัวของคุณได้นะครับ ที่พิเศษต่อที่สองนะครับเชือกของรุ่นนี้นั้นที่ติดมากับตัวรองเท้าก็จะเป็นลายดอกไม้นะครับ โมเดลนี้ให้เชือกมาอีกเส้นด้วยก็คือเป็นเชือกขาวล้วนนะครับ เอาไว้เปลี่ยนใช้ได้ สอง สี สอง สไตล์ตามใจที่คุณต้องการเลยครับ รุ่นนี้นะครับมีทั้งหมดด้วยกัน สาม สีก็คือมีสีเขียว มีสีดำแล้วก็สีน้ำตาลตัวนี้นะครับ ถูกใจสายมินิมอลมูจิอย่างแน่นอนครับ ปิดท้ายความพิเศษของรุ่นนี้ตามสูตร Anaheim Factory นะครับ ด้วยระบบ Ultra Cush ที่ส้นนะครับ เราไปดูจากแวนตัวคอคลาสสิกธรรมดาก็จะไม่มีส้นสีขาวแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นความพิเศษจริงๆทำให้คุณใส่แล้วรู้สึกสบายตลอดทั้งวันนะครับ พร้อมลุยกับคุณไปได้ทุกที่อย่างแน่นอนครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Vans Style เจ็ดสิบสาม ดี เอ็กซ์ Anaheim Factory นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับผมส่วนตัวคิดว่าถ้าใครเบื่อโมเดลแวนเดิมๆ แบบตัวคอคลาสสิกคู่นี้อาจจะคือคำตอบครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อยากให้ผมรีวิว unbox คู่ไหนอีกก็คอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปได้เช่นเคยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ